ต่อไป มาอีกแล้วผู้เยาว์ทำนิติกรรมต่อไปนี้ โดยไม่ต้องได้รับอนุญาตจากศาล เมื่อกี้เฉลยไปแล้วนะครับ คงจำกันได้3อย่างนะครับทำพินัยกรรม อย่างเดียวที่ ต้องได้รับอนุญาตให้กู้ยืมเงินหรือว่าขายอสังหาปณีประนอมยอมความศาลต้องอนุญาต ปัญหาข้อสอบข้อต่อไปถามว่าข้อใดที่คนเสมือนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถทำนิติกรรมได้ด้วยตนเอง ลองนึกภาพ ดูนิยามของคำว่าคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับ พอจำได้ไหม เป็นยังไงต้องเป็นยังไงบ้างนะครับที่ได้เฉลยผ่านๆไป ในเรื่องของบุคคลไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถผู้เยาว์ เนี่ยกฎหมายทั่วไปเนี่ย คุณต้องจำคำนิยามพวกนี้ให้ได้ก่อนแล้วคุณจะตีความได้คุณจะนึกภาพได้ เรามาดูข้อ1การนำทรัพย์ไปลงทุน2การกู้ยืมเงิน3ให้กู้ยืมเงินและ4เช่าบ้านอยู่อาศัยเป็นระยะเวลา1ปี เรามาดูกันเป็นยังไง คนเสมือนไร้ความสามารถสามารถทำนิติกรรมได้ด้วยตนเอง ข้อสอบชอบหลอกนะครับทำได้กับทำไม่ได้เวลาอ่านต้องใส่ใจเพิ่มความละเอียดนิดนึง ตอบข้อที่4นะครับทำนิติกรรมได้ด้วยตนเองการเช่า บ้านอยู่อาศัยเป็นระยะเวลา1ปี คนเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยโดยหลักแล้วสามารถทำนิติกรรมใดๆได้สมบูรณ์โดยลำพังตนเอง เว้นแต่นิติกรรมที่สำคัญบางอย่าง เห็นไหมครับนิติกรรมที่สำคัญบางอย่างตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้ ว่าต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อนมิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆียะ โมฆะโมฆียะคืออะไรตรงนี้ต้องทราบ เช่นการนำทรัพย์สินไปลงทุนหรือกู้หรือให้กู้ยืมการค้ำประกันจำนองหรือการเช่าให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ มีกำหนดเวลาเกินกว่า6เดือน หรืออสังหาริมทรัพย์มีกำหนดเวลาเกินกว่า3ปี อสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้าง นะครับระดับปริญญาตรีนี่สบายแล้วนะครับเข้าใจหมดแล้วบ้านใช่ไหม นะครับข้อนี้ตอบข้อ4 ปัญหาสอบข้อต่อไปเห็นไหมครับปัญหาสอบพวกนี้ ที่เราโฟกัสมาเราจะเอามาล้อกันหมด ล้อกันเนี่ยให้มันเป็นลูปนะ ไม่ใช่ล้อเลียนหรือว่าเย้ยหยันอะไรนะ ล้อเนี่ยก็คือลูปมันจะวนไปคุณทำข้อสอบเรื่องนี้คุณจะสามารถขยายผลไปเรื่องข้างเคียงได้ นะครับ นี่คือการโฟกัสเพื่อให้คุณมีคะแนน สะสม นะครับ บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับคุณอย่าไปซีเรียสถ้าคุณทำอะไรด้วยความเครียดความซีเรียสคาดหวังมุ่งหวังจนเกินไป ทั้งที่รู้ว่าศักยภาพตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับมันไม่มีอะไรที่จะมันสำเร็จได้ กรุงโรมนะสร้างไม่เสร็จในวันเดียวหรอกครับทุกอย่างมันต้องการสะสม แต่ทำยังไงอ่ะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว อะไรที่เราไม่รู้และเราไม่เข้าใจหรือเราไม่มีความชำนาญเนี่ย มันหมดยุคหมดเวลาที่เราจะไปลองผิดลองถูกนะครับแล้วก็บอกว่าสอบหาประสบการณ์จนเพื่อนๆเข้าไปถึงไหนกันแล้ว ทุกวันนี้นะครับสังคมแห่งการแบ่งปัน ทางรัฐนะครับทางรัฐเรามีทางรัฐมากมายเลย ทางรัฐในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องวิชาการพวกนี้ก็คือติวเตอร์ นะครับคุณจำเป็นต้องใช้ทางรัฐคุณจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงมาแนะนำแนะแนวให้คุณ ไม่ใช่งั้นคุณจะเหนื่อยเหนื่อยที่นี้คือคุณจะหว่านออกไปคุณจะมัวแต่ไปหาดาวน์โหลดไปหาเก็บข้อสอบตามเว็บตาม อะไรต่างๆไม่จบไม่สิ้นมันจะไม่ประติดประต่อกันสักทีคุณอ่านเรื่องนี้ จบไปมิติเรื่องนี้อีกแล้วกลับมามิติเรื่องโน้นอีกแล้วคุณจะงงเองเลยมันกระจายกระจายไปคุณต้องจับกลุ่มโฟกัสให้ได้ นะครับ ถามว่า วิชาพื้นฐานเบื้องต้นน่ะเขาก็ออกไม่เกินนี้หรอกครับมันก็เกาะกลุ่มอยู่ในแค่นี้รับรองว่าคุณมีคะแนนแน่นอน นะครับ เอาปัญหาสอบข้อนี้ถามว่าบุคคลบรรลุนิติภาวะเมื่อ ข้อ 1 ก็ให้มาอายุ 20 ปีบริบูรณ์ข้อที่ 2 อายุ 17 ปีบริบูรณ์และสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายข้อ 3 อายุ 16 ปีโดยศาลอนุญาตให้ทำการสมรสและข้อ 4 ก็คือถูกทุกข้อ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน ตอบข้อ 4 นะครับคือถูกทุกข้อเลยบรรลุนิติภาวะ บุคคลย่อมบรรลุนิติภาวะในกรณีหนึ่ง คือ เมื่อมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์หรือเมื่อได้ทำการสมรสในขณะที่มีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ หรืออายุไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์แต่ได้รับอนุญาตจากศาลให้ทำการสมรสได้ ถูกทุกข้อเห็นไหม16 ปีแต่ศาลอนุญาตก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะ ต่อไปจะเป็นเรื่องในเรื่องของการ คล้ายๆกับเรื่องของการพิจารณาความอาญาแต่จะเป็นเรื่องของกฎหมายอาญาละเมื่อกี้กฎหมายทั่วไปจบไปแล้วนะครับ โดยสังเขปนะครับคุณไปฝึกต่อกันได้เลยในชีต มันเป็น PDF เนี่ยคมชัดเลยไม่ใช่ ไป Copy แล้วมาวางเป็นการพิมพ์นะครับพิมพ์คมชัดฟอนต์ใหญ่คุณดูจากมือถือเนี่ยเปิดมือถือพกพาได้สะดวกเลยนะครับ เอาเรามาดูกฎหมายอาญากัน นายตะวันขับรถมาด้วยความประมาทชนรถยนต์ของนายจันทาเป็นเหตุให้นายจันทาถึงแก่ความตาย ต่อไป แยกก่อนนะครับ กลุ่มหนึ่งจัดไว้ก่อนตะวันขับรถโดยประมาท นะก่อนที่คุณจะตีความ ตะวันเนี่ยขับรถโดยประมาทชนรถไม่ใช่ชนนายจันทานะเพราะมันจะมีเคสหลายๆจะถูกแยกย่อยออกไปอีกชนรถยนต์นายจันทานี่หนึ่งเคสแล้วนะชนรถยนต์แล้วก็ชนนายจันทาทำให้แล้วก็ต่อเนื่องทำให้นายจันทาเนี่ยตายด้วย ต่อไป นางดวงดาวภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายจันทาเป็นโจทก์ฟ้องนายตะวันในความผิด ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้นายจันทาถึงแก่ความตายอันนี้เมียเขาฟ้องแล้วนะครับว่าทำให้สามีเขาตายเนี่ย ต่อไปมิติต่อไปศาลและเข้าไปที่ศาลและ ศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วสั่งประทับฟ้องไว้พิจารณา นะครับประทับฟ้องไว้พิจารณา ต่อมานางดวงดาวประสบอุบัติเหตุ นะครับนางดวงดาวนะครับเห็นไหมนี่คือกฎหมายจะถูกแยกย่อยออกเป็นหลายมิติมากคุณจะต้อง แยกกลุ่มให้ออกก่อนนะครับกลุ่มของเหตุการณ์ กลุ่มของมิติเวลา นายภูผาบิดาของนายจันทา นายภูผาคือใครแล้ว ก็คือพ่อสามีนั่นเอง เกรงว่านางดวงดาวจะไม่สามารถดำเนินคดีต่อไปจึงยื่นฟ้องนายตะวันฐานประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตอนนี้แหละสรุปมาขมวดมาว่านายภูผา จำชื่อตัวละครได้หรือยังเรื่องตัวละครเนี่ยสำคัญมากเรื่องกฎหมายเนี่ย มันจะมีไม่มีนายกนายขอนายงอเดี๋ยวจะงงเขาจะใช้ชื่อคนเลยนะ นายภูผาจะดำเนินคดีได้หรือไม่เพราะเหตุใดนี่ไง ปัญหาสอบก็ต้องการทดสอบว่า สรุปเป็นภาพรวมว่าตะวันขับรถไปชนจันทาตาย เมียนายจันทามายื่นฟ้อง แต่ในขณะยื่นฟ้องแล้วศาลโอเครับประทับฟ้องไว้รอเวลาพิจารณาต่อมานางดวงดาวเกิดประสบอุบัติเหตุ พ่อของนายภูผาก็คือพ่อคนตายเนี่ย ก็กังวลใจว่า จะไม่สามารถไปดำเนินคดีต่อได้ตัวเองก็เลยไปทำแทนนี้เขาถามว่า พ่อของจันทาพ่อของสามีเนี่ยจะดำเนินคดีต่อได้หรือไม่และ ไม่ใช่ตอบว่าแค่ได้หรือไม่ได้นะเขาถามเหตุผลด้วยเพราะเหตุใดเดี๋ยวเรามาดูกัน ปักธงคำตอบไว้ ธงคำตอบก่อนในเรื่องของหลักกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญามาตรา2นะครับในประมวลกฎหมายนี้เนี่ย วงเล็บ4เนี่ยผู้เสียหาย ข้อสอบเคยออกนะครับ คำว่าผู้เสียหายคำว่าบุพการีเนี่ยคำจำกัดความพวกนี้ ผู้เสียหายหมายความถึง บุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ นะครับบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังบัญญัติไว้ในมาตรา4 5 และ 6 ในมาตรา5เนี่ยคืออะไรจำได้ไหม ที่ผมได้อธิบายไปใน2ชีตก่อน ในชีตคำตอบเนี่ย มาตรา5บุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้ นะครับ2เนี่ยบุพการีผู้สืบสันดาน สามีหรือภรรยา เฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้ เพราะฉะนั้นในมาตรา15เนี่ยวิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้ โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะบังคับได้ นะครับ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่พอจะบังคับได้ เพราะนั้นในมาตรา 28 เนี่ยบุคคลเหล่านี้จึงมีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาล ผู้เสียหายนะครับ และประมวลตามกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 นับแต่เวลาที่ได้ยื่น คำฟ้องแล้ว คดีนั้นอยู่ในระหว่างการพิจารณาและผลแห่งการนี้ 1. ห้ามไม่ให้โจทยื่นฟ้อง ขออนุญาตห้ามไม่ให้โจทยื่นคำร้องฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นต่อศาลเดียวกันหรือต่อศาลอื่น และ นะครับวินิจฉัยกรณีตามอุทธรณ์ งงไหม เรามาดูการที่นายตะวันขับรถด้วยความประมาทชนรถยนต์ของนายจันทาเป็นเหตุให้นายจันทาถึงแก่ความตายนั้นน่ะ นางดวงดาวภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายจันทาย่อมมีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายโดยเป็นโจทก์ฟ้องนายตะวันในฐานความผิด นะครับความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้นายจันทาถึงแก่ความตายตามปวิอาญามาตรา2วงเล็บ4มาตรา5วงเล็บ2และมาตรา28ข้อที่2นะครับ เมื่อคดีที่นางดวงดาวเป็นโจทก์ฟ้องนายตะวันศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วสั่งประทับฟ้องไว้พิจารณาถือว่าคดีดังกล่าวนั้นอยู่ในระหว่างการพิจารณาดังนั้นแม้ ต่อมาจะปรากฏว่านางดวงดาวประสบอุบัติเหตุและนายภูผาซึ่งเป็นบิดาของนายจันทาอยู่ในฐานะเดียวกับนางดวงดาว นะครับปวิอาญามาตรา5วงเล็บ2ย่อมไม่สามารถฟ้องนายตะวันในความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้อีก เพราะจะเป็นการฟ้องซ้อน และต้องห้ามตามปวิอาญามาตรา173วรรค2วงเล็บ1สรุป นายภูผาจะดำเนินคดีไม่ได้ จำชื่อได้ไหมนายภูผาคือใครก็คือพ่อของนายตะวันที่ตายนะครับพ่อสามีนั่นเอง เพราะว่าเมียเขาเนี่ย ยังไม่ได้ทุพพลภาพหรือเป็นบุคคลไร้ความสามารถนะครับเขาแค่เกรงว่าเฉยๆ นะครับตรงนั้นน่ะไม่ใช่ว่าจะหลุดคดีนะครับคนชนรถชนคนตายคดีก็ถูกดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่านายภูผาอาจจะแค่มีความกังวลนะครับพยายามตีบริบทให้ออก นะครับข้อนี้นายภูผาจะดำเนินคดีไม่ได้นะครับไม่เข้าใจอ่านต่อได้เลยนะชีต อันนี้เราปูทางนะเหมือนเราวอร์มสมองให้คุณนะบางคนล้างมานานนะครับผมเข้าใจบางคนทำงานทำการในหน้าที่การงานก็ ลืมนะครับเรามาเคาะสนิมกันเคาะสนิมเพื่อให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะไปได้ไปต่อยอดกันต่อไป นะครับไม่ยาก ค่อยๆนวดเก็บสะสมเก็บเล็กผสมน้อย